ในพระคัมภีร์กันดารวิถีบทที่ 4 นี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานคำสั่งแก่โมเสสและอาโรน เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวเลวี โดยเฉพาะบรรดาผู้ชายในเผ่านี้ที่มีอายุระหว่าง 30-50 ปี จะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจพิเศษ ในการเคลื่อนย้ายพลับพลาอันเป็นที่ประทับของพระองค์ เมื่อถึงเวลาเคลื่อนย้าย ลูกหลานของโคหาจะได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นั่นคือการแบกหีบแห่งพันธสัญญา โต๊ะขนมปัง คันประทีป และแท่นบูชาต่างๆ ซึ่งทั้งหมดจะต้องถูกปกคลุมอย่างมิดชิดโดยปุโรหิตก่อนเสมอ เพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดแตะต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้โดยตรง อันจะนำมาซึ่งอันตราย ส่วนลูกหลานของเกอร์โชน จะมีหน้าที่ดูแลและขนย้ายผืนม่านและเครื่องคลุมต่างๆ ของพลับพลา ขณะที่ลูกหลานของเมรารี จะรับผิดชอบโครงสร้าง เสา คาน และฐานรากอันแข็งแรงของพลับพลา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นรายละเอียดแห่งพระประสงค์ของพระเจ้า ที่จัดระเบียบการรับใช้ในพลับพลาไว้อย่างรอบคอบและชัดเจน เพื่อให้ทุกสิ่งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ